เวลาใช้ชีวิตนี่หมดไวจริงๆหยุดเท่าไหร่ก็ไม่พอ เช้าแล้ว ยังไม่มีใครมา เราต้องมาเช้า ต้องมาเตรียมข้อสอบ แผนงานในหัวเยอะมาก เดี๋ยวจะลืมต้องจดไว้ก่อน ตั้งแต่เช้าที่ถ่ายครั้งแรกที่ว่าไปถึงไม่มีคนเลยอะนะ อันนี้คือคลิปที่สอง เพราะว่าวันนี้ก็ แจ็คพอตอีกละ เจอ วีรกรรมที่ทำให้ เหนื่อย เหนื่อยแบบเหนื่อยเลยเหนื่อยจริงๆแล้วมันก็รุนแรงหนักขณะที่ว่า คนทั้งตึกรู้เรื่อง ตอนนี้อาจจะลามไปทั้งมอแล้วก็ได้นะ แล้วก็เลย รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ ไม่รู้ว่าทนอยู่กับอะไรอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ลงมาส่งแม่ ตอนแรกจะพาแม่ไปเอายาเนี่ย แต่หมอปิด มีเคสผ่าตัดด่วน ทำไมมันบวมๆอืดๆอย่างงี้วะ โอ๊ย เจ็บท้อง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปใหม่ แล้วก็กลับไป ร่วมงาน เลี้ยงส่งอาจารย์อีก คือภารกิจยุ่งตั้งแต่ตื่นลืมตามาจนเข้านอนอะ ไม่มีเวลานั่งแบบนิ่งๆสงบเลย นี่พูดเต็มปากมากๆ ช่วงนี้คือแบบ ขอบคุณจมูกที่ไม่ตันไปสักข้างหนึ่งก่อน หายใจไม่แทบไม่ออก เหนื่อย อยากจะร้อง
บรรยากาศค่ะ
หลังจากที่ทำธุระตัวเองเสร็จแล้วก็มาบรรยากาศอาหารที่กินวันนี้ไก่กับหมู ประมาณนี้ค่ะ
ขอให้พี่บัวนะครับ
ควายตัวหนึ่ง ออกไปเลยไป ไปไกลๆที่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ไปเลยไป ออกไปไกลๆที่ไม่ใช่จะว่าก็มาเธอ เป็นคนละกัน โอ้ทำไมต้องสงบนิ่งจัง
หากจะเป็นเธอสักคน มันก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร หากเธอคิดทำอย่างนั้น ตรงไหน หากจะทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตาย เพราะฉันต้องอยู่อีกนาน หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร เท่าไหร ใจมันเจ็บแล้วกี่ครั้ง แค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคงไม่ตาย
พอยังเนี่ย <laughs> มีการถามพอเลยเดี๋ยวเข้าคลิปเอาเข้าเลยแล้ว
รอถ่ายแต่พี่แซนร้องไอโอไม่อยากถ่าย
มันมีเสียงเข้าคลิปแน่นอนเลยอะแล้วมันอยากได้เสียงจริงเหรอ
มันร้องตามดนตรี
<laughs> มันบอกไม่ได้อะ
หากเธอคิดทำอย่างนั้น หากจะหากจะทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตาย เพราะฉันต้องอยู่อีกนาน หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร เท่าไหร
เริ่มเศร้ากันหมดเลยเปิดเพลง
ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมันแล้ว แต่ก็ทนมันได้ทุกที ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคงไม่ตาย
ถึงบ้านแล้วจะสี่ทุ่มแล้ว ก็ทำงานส่วนตัวสักแป๊บหนึ่งไม่งั้นไม่ได้ทำแน่นอนในเวลานี้ กระดิกตัวไม่ได้เลยแทบไม่ว่างเลยไม่ว่างเลยจริงๆแล้วพรุ่งนี้ต้องทำวิจัยเพิ่มด้วยเพราะว่าวันมะรืนส่ง ตารางสอนยังไม่เสร็จเลยตารางสอบก็ต้องจัด โหลดก็มาแล้ว จัดตารางสอบก่อนแล้วค่อยจัดตารางสอนใหม่ อีบันทึกใช้เงินงบเครื่องถ่ายนี่อีก มีเครื่องถ่ายมีอะไรอีกเยอะไปหมด ทุกอย่างทำในเวลาเดียวกันหมดเลย เฮ้ย โอเคงั้นทำเรื่องส่วนตัวแป๊บหนึ่ง ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวก็จะนอนแล้วเดี๋ยวบอกนะ ปิดไฟจะนอนอีกแล้วลืมถ่ายฝันดีนะฮะ